นักวิ่งจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงค่ะ กว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนนะคะ เข้ามาร่วมกันวิ่งตามฮอย เมืองฟ้าดาดสงยาง ทวารวดีศรีกาฬสินธุ์ถิ่นกำเนิดทะเลทุง มินิมาราธอนครั้งที่หนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกาย และก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมค่ะ ที่บริเวณโบราณสถานพระธาตุยาคู อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ นายสุภสิทธิ์กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์จุรีรัตน์กอเจริญยศ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ ประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมปล่อยตัวนักวิ่งที่เข้าร่วมการแข่งขัน วิ่งตามฮอย เมืองฟ้าแดดสงยาง ทวารวดี ศรีกาฬสินธุ์ ถิ่นกำเนิดทะเลทุ่ง มินิมาราธอนครั้งที่หนึ่งนะคะ นี่ไงนักวิ่งนะคะ ซึ่งจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการออกกำลังกาย รวยสุขภาพ เพื่อพัฒนาศักยภาพแห่งการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เมืองฟ้าแดดสงยาง ซึ่งก็จะมีนักวิ่งนะคะ ทั้งเด็กเยาวชนผู้สูงอายุ จากจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนนะคะ เข้าร่วมประเภทฟันรัน ระยะทาง ห้า กิโลเมตร แล้วก็ประเภทมินิมาราธอนระยะทาง สิบ กิโลเมตรค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์จุรีรัตน์กอเจริญยศค่ะประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่ากิจกรรมวิ่งครั้งนี้นะคะเพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากสร้างรายได้ให้กับชุมชนค่ะซึ่งก็จะเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ประชาชนแล้วก็ส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนมาออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้นนะคะเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีแล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งค่ะก็จะนำไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยต่างๆกิจกรรมสาธารณกุศลของชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะก็จะเป็นผู้ที่ จัดสรรนะคะรายได้ในการแข่งขันครั้งนี้นะคะไปช่วยเหลือสาธารณ
ค่ะ อืม ค่ะ
การกุศลต่อไปแต่ว่าเหนืออื่นใดค่ะเขาบอกว่ากาฬสินธุ์นะคะต้องมีสามรวย
อืม ยังไงบ้างคะ
นี่คือหนึ่งในสามรวยนะคะคือรวยสุขภาพ
อืม ค่ะ
ค่ะก็เลยมีกิจกรรมนี้ขึ้นมานะคะเพื่อให้ชาวกาฬสินธุ์นะคะได้มีสุขภาพที่ดีแล้วดูสิคะวิ่งผ่านทะเลทุง
อืม ค่ะ ใช่เนาะ
มีที่ไหนอ่ะมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะสวยงามมาก
เออ โอ้ยอันนี้คือแบบว่าแฟนซีนะอ๋อ
อันนี้เป็นนักวิ่งแฟนซี อ่านะคะ
เอาเอาทุงมาประดับอ่า
อ๋อเอาทุงมา
เอาทุงมาประดับไง
นี่นะคะ
เก๋ไก๋
โอ้โหสุดยอดเลยแล้วอย่างช่วงนี้อากาศก็ดีนะคะที่กาฬสินธุ์นะคะก็เลยทำให้นักวิ่งแน่นอนว่านอกจากจะได้สัมผัสกับอากาศที่ดีแล้วก็ยังจะได้สุขภาพที่ดีกลับไปด้วยนะคะ
อืม ใช่ใช่ ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ